ลิซ่าโป๊ะแตกนะคะ พูดแล้วนะคะว่ามีแอคหลุมจริงหรือเปล่านะคะ ก็มีคนนะคะเคยถามเหมือนกันนะว่าลิซ่านะคะเล่น Twitter บ้างหรือเปล่านะคะ แล้วมันมี Account Twitter ที่เป็นทางการด้วยหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เนี่ยเท่าที่เคยไป ดูมานะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยน้องเคยเล่น Twitter นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่า Twitter มันจะโดนแฮ็กแล้วก็ มีคนมาซื้อ ไปอะไรอย่างเงี้ย คือประมาณว่าตอนนี้น้องไม่ได้เล่น Twitter แล้วนะคะ แต่ว่า Account นั้นยัง Active อยู่นะคะ แต่ก็น่าจะเป็นการซื้อต่อแบบว่าจากคนที่แฮ็กไปอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งล่าสุดเท่าที่ทราบก็คือน้องก็จะมีเล่นที่ Instagram นะคะ หลักๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็มี Account เว่ยป๋อนะคะ ที่เป็นแบบทางการที่ทราบว่าน้องเล่นจริงๆใช่ไหม ก็หลายคนก็มาถามว่า แล้วนอกจากนี้เนี่ยมี Account อื่นหรือเปล่า หรือว่าน้องเล่น IG นี้เป็นหลักนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็น้องนะคะไม่ follow คนอื่นเลย แต่มีแต่คนอื่นมา follow ใช่ไหมจนตอนนี้นะคะ ยอด follow ก็เกือบจะแตะ 30 ล้านแล้วนะคะ ในขณะที่ member คนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเจนนี่เองนะคะ ก็มี Account ที่เป็น Account ลับ ซึ่งเธอก็เพิ่งจะมาเปิดเผยเมื่อปีก่อนนี้เองนะคะ ว่ามีอีก Account หนึ่งนะคะ ก็เนี่ยตอนนี้ผู้ติดตามก็ล้านกว่าแล้วนะ ก็คือมี2 Account Account หลักแล้วก็ Account รองนะคะ ที่เอาไว้เล่นเองก็อาจจะไว้ follow กันเองอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีโมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ตอนนั้นเจนนี่กำลังจะโพสต์ แล้วก็มีการหันไปถามพี่ซูนะคะว่า Account ของลิซ่าเนี่ยชื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ย คือแสดงว่า ถ้าจะไปคอมเมนต์ใน Account ที่เป็น Official ตัวนี้เนี่ย ก็คือเหมือนกับไม่ได้ต่างคนต่างไม่ได้ follow กันใช่ไหม เพราะว่าสี่สาวเนี่ยไม่ follow ใครเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วน่าจะมี Account ที่เป็นแบบว่าเอาไว้คุยกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยแอดไปเห็นคลิปหนึ่งค่ะ ขณะที่ลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ก็ไปเจอนะคะกับพลอยค่ะ พลอยหอวังเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็น้องก็มีการพูดเองนะคะว่าติดตามนะคะ IG ของพลอยนะคะ มาโดยตลอดนะคะ นั่นก็เลยเป็นเหตุนะคะ ให้ตอนนั้นเนี่ยก็มี การติดแฮชแท็กนะคะว่าลิซ่าโป๊ะแตกด้วยเหมือนกันนะ ประมาณว่าอ่ะอย่างนี้ก็แปลว่าน้องลิซ่านะคะ มี Account อีก Account หนึ่ง ซึ่งไม่มีใครรู้นะตรงนี้นะว่าเธอใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ เอาไว้คอย follow คนที่เธอนะคะ คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ค่ะ เอาคลิปตรงนั้นนะคะ เอามาให้ดูค่ะ ไปฟังกันแบบชัดๆเต็มๆเลยละกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่ หนูชอบพี่มากหนูแบบ follow อินสตาพี่อะไรอย่างงี้ตลอดเลย ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
อ่ะนะก็อย่างที่ได้ยินนะคะ follow Instagram ของพี่ตลอดเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะสาวพลอยนะคะก็ออกแนวติดๆเหมือนกันนะแล้วก็ชอบถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มเหมือนกันนะคะแถมเป็นคนรักแมวด้วยค่ะก็แอดก็เลยเอามานะคะเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะสำหรับใครนะที่สงสัยนะแล้วเคยมาถามนะวันนี้แอดเจอคลิปก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะก็หวังว่าจะชอบนะคะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า